สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัลาลาเต้ครับผม
บคิมครับ
อ่าเป็นไงคะวันนี้ได้ออกงานคู่แล้วที่รอคอย
คนที่รอคอยน่าจะเป็นคิมมากกว่า
โอ้ผมก็รอบเหมือน
เออ
<laughs> เพราะว่าที่ผ่านมาคือพี่ออกงานเดี่ยวตลอดเลยเต้ไม่เห็น
กัน ก็พี่ฉายเดี่ยวก่อนไงพี่ฉายเดี่ยว
อืมก็ดีใจครับ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างคิมพอพอวันนี้ไม่ต้องเดินคนเดียว
เอ่อ มันก็ดีครับมันก็ดีแล้วก็จริงๆตื่นเต้นมากๆด้วยเพราะว่าแบบได้มาร่วมแสดงความยินดีกับนุนิวด้วยในงานแบบ Nine Entertain ก็ซึ่งคิมก็เคยมาครั้งแรกด้วยครับตื่นเต้นมากๆเพิ่งเคยเห็นว่าแบบเออบรรยากาศคือของเขายิ่งใหญ่มากๆ
อืม อืม
จริงยิ่งใหญ่มาก
ขนาด มีแต่แบบคนวงการบันเทิงแนวหน้าทั้งนั้นเลยครับผม
โอเคเต้อะ
ครับผมก็ผมคิดว่าอันนี้น่าจะครั้งที่สองที่ผมได้มางานนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับยิ่งใหญ่อลังการเหมือนเดิมเลยครับแล้วก็
เขามีการแนะนำด้วยนะว่าแบบเอ้ยเดินยังไงเดินยังไง
ไม่ไม่ได้แนะนำ
นี่กำลังจะถามเล ยเออเขารุ่นพี่ใช่ไหมรุ่นพี่
ไม่
แอบขิง
ต้องเดินยังไงดี
โอ้โห
อืมทุกทีปล่อยเขาแบบไปคนเดียวอะไรเงี้ยสงกรานต์ก็ปล่อยเขาไปคนเดียวอะไรเงี้ยเออ
อ๋อสงกรานต์ผมวันนี้ครับกลับกลับบ้านครับ
อืม
แม่แม่แม่ตามกลับ
แม่แม่ตามกลับอ่าแล้วพอแบบว่าเห็นว่าเขาต้องไปแบบยืนหนาวอยู่คนเดียวเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ก็ ก็บอกให้เขาดูแลตัวเองแบบแบบว่าแบบอย่าป่วยนะอะไรอย่างงี้เดี๋ยวเพราะเดี๋ยวต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋ออ๋อใช่ไหม
ก็ยังถือว่าเป็นห่วงไหมนะ
ก็เป็นห่วง
เออก็ไม่ถูกกว่าทำงานไม่ได้
เพราะผมไม่ไม่มีคนดูแลไง
เอออ้าว
อ่ะ
นอกจากต้องทำอาหารให้กินต้องดูแลเลี้ยงดูแล้วยังต้องห้ามป่วยด้วยใช่ไหม
อ๋อบอกผมผม
อ่ะข่าวดีก่อนข่าวดีก่อนเดี๋ยวเต้จะแบบว่าโดนลุมข่าวดีใกล้จะ
ข่าวดี
คอยดี
เปิดกล้องเออใกล้จะบวงสรวง
เอ้ย เอ้ย
อ่า
ข่าวดี กับพบเธอ
เธอก็ได้มีการ
เต้รู้อะไรมาบอกเขาให้หมด
เออ
เวิร์กช็อปไปแล้วแล้วก
เอาเร็วๆก่อนที่พี่เลี้ยงจะมาคุมแล้วเร็ว
็ แล้วก็ตอนนี้ก็ก็มีวันบวงสรวงแล้วนะครับแต่ว่า
ฮะจริงดิพี่รู้แค่ว่าประมาณ
กลางเดือน
กลางเดือนหน้า
กลางเดือนครับแต่ขออุบไว้ก่อนกลางเดือนแต่ว่าเป็นวันเป็นวันหืมไม่รู้เหมือนกัน
รู้วันที่ไหมรู้วันที่ไหม เอาเหรอ
แต่ว่าแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นวันเลิกเลิกดีอะครับเพราะว่าพี่ออฟเขาก็แบบสายเลิกดีอะไรอย่างงี้
เลิกดี
เดือนหน้าเหรอ
แหละ
อืม
เดือน
ก่อนก่อนกลางเดือนหน้า
ก่อนอ่
เฮ้ยใช่ไหม
เดือนหน้าหรือ
าวันธงชัย
เฮ้ยบอกได้
เดือนหน้าสิ
บอกได้ปะเนี่ย
ต้องเดือนหน้า
ต้นเดือนหน้า
วันกลางเดือนหรือเปล่าผมไม่รู้
เอางี้ก่อนกลางเดือนหน้าครับแต่ว่าเป็นวันน่าจะเป็นวันธรรมดามากกว่าเสาร์อาทิตย์ปะ
ไม่รู้ครับแต่ว่าน่าจะเป็นวันที่เลิกดีครับ
เดี๋ยวบอกอีกทีเดี๋ยวบอกอีกทีครับเดี๋ยวบอกอีกที
เออ
แต่เขาน่าจะประกาศ
โอ้ยได้บวงสรวงแล้ว
ครับผม
แสดงว่าใกล้แล้วแหละ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
ใกล้มากๆแล้วครับก็ล่าสุดก็ไปเวิร์กช็อปกันมาด้วยเนาะ
ก็มีการเรียนเรื่องการพูดให้ชัดถ้อยชัดคำ
สนุกมากครับทุกคนสนุกมาก
เออ เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้พูดเพราะว่าเราต้องแบบเหมือนเป็นแบบสมัยก่อนด้วยเนาะ
ใช่ก็ก็มีความกดดันนิดนึงแต่ก็จะทำให้เต็มที่ครับผม
อืมครับผม
เราเราแบบพัฒนาขึ้นมากน้อยแค่ไหนแล้วเพราะเราต้องแบบว่าผ่าเหมือนเหมือนผ่านมาหลายเวิร์กช็อปแล้วเนอะสำหรับตรงเนี้ยเรื่องการ
อ๋อ
อืมอืม
พูด
คิดว่าน่าจะพัฒนาขึ้นเยอะอยู่ครับ
ทั้งเรื่องของแบบการการพูดออกเสียงแล้วก็การพูดคำไทย
ไม่ก็ก็พัฒนาทุกคน
ใช่แล้วแล้วพี่เป็นไงบ้างพี่เป็นไงบ้าง
พัฒนาทุกคน โอ้ยพี่พี่คิมนี่เก่งอยู่แล้วเขาแบบเป็นสายแบบพูดเพราะ
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
โอ้โหชนแรงไปนะ
อ๋อขอโทษ
โอเค
มีประโยคไหนที่เรารู้สึกว่าตอนแรกแบบโหยมันยากมากเลยตอนนี้แบบว่าเริ่มเฮ้ยได้แล้วคล่องปากแล้ว
นั่นแหละ อืมขอพี่มีไหม
ของพี่ไม่มีพี่ชิลอยู่แล้ว
ผมหมอผม
ต้องเต้แล้ว
คำว่าอะไรนะที่ที่แบบชอบชอบให้พี่สอนเนี่ยกอบโกย
ผมก็ยังไม่ชัดเท่าไหร่
ติดอยู่คำนี้ครับทุกคนติดอยู่คำนี้แหละ
คำว่าอะไรนะคำว่าอะไรนะ
กอบโกย
กอบไหนลองสิเต้
กอบโกยกอบโกยกอบโกย
กอบโกย อ่า
ไม่รู้อะ
<laughs> กอบกล้วยคืออะไรกอบกลวย
เขาติดเป็นกอบโกยทุกที่เลยทุกคน
เออ อ่ะหนึ่งสองสาม
กอบโกย
โกยโกย
อ่า
มันมันต้องแบบว่าปากแบบยังไงหรือเปล่าให้มันออกเป็นคำว่าโกยอะไรเงี้ย
โกย
กอบโกย
เออได้แล้ว
เออ
ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า
ได้แล้วนะได้แล้ว
เก่งแล้วเก่งแล้ว
ถ้าพูดไวๆก็จะเป็นแบบอีกคำหนึ่งอะไรเงี้ย
เก่งแล้ว เออ
เอางี้เอาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ยคิดว่าแต่ละฝ่ายอะเห็นพัฒนาการยังไงกันดีกว่าผลัดกันพูดเลยดีกว่า
อืม
อืม
พี่กิมเห็นน้องเป็นยังไงบ้าง
ตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้จริงๆก็คือเห็นเห็นน้องแบบเก่งขึ้นทุกวันนะครับเพราะว่าในสายตาเราเขาก็เก่งอยู่แล้ว
เลี้ยงน้องมาทุกวัน
เออ เลี้ยงมากับมือ
เลี้ยงมากับมือ
จริงๆเรื่องอื่นก็ไม่ได้ติดเลยมีแต่มีแต่แบบว่าคำไทยบางคำที่แบบว่าอาจจะยังติดอยู่ครับที่เหลือเรื่องของการแสดงเรื่องของ acting ต่างๆก็คือก็คือเขาเก่งอยู่แล้วครับผมอืม
เก่งกี่โมง
อ่ะแล้วอย่างเต้อะ
ยังยังไม่เก่งขนาดนั้นพี่คิมก็พูดเวอร์ไปหน่อยครับ
อ่า
แล้วอย่างเต้เห็นพี่เขาเก่งขึ้นยังไงบ้างทุกวันทุกวันเนี่ย
ก็โอ้ยพี่เขาเก่งกว่าผมนะจากการที่เขาเล่นซินอารมณ์ใน pilot ผมว่าแบบใช้ได้เลยแบบเก่งมากจริงๆน่าจะเป็นครั้งแรกอึ้งอึ้งแบบแบบว่าส่งส่งมาได้ดีมาก
อึ้งเลยเหรอ อ๋ออ่ะแต่จริงๆพี่รู้สึกว่าเต้ส่งพี่มาก่อนนะ
อ๋อเหรอ
อืม
ไม่แต่ว่าพี่ก็เล่นเก่ง
เห็นไหมล่ะเราก็เก่งเหมือนกันเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
เออ
อืม
ผมเฉยเฉยผมเฉยเฉยชิวๆเด็ก
อ่ะจากซีนจากซีน pilot เนอะเราเห็นอยู่แล้วว่าคือมันต้องมีการฟิตหุ่นอยู่แล้วเต้ไปทำอะไรมาบ้างสำหรับการฟิตหุ่นตรงนี้
ๆครับ ผมเหรอครับก็ออกกำลังกายแล้วแล้วก็ช่วงนี้ก็เพิ่มเวลาออกกำลังกายนิดนึงให้มันออกมาดีกว่าใน pilot ตอนนั้นนะครับ
อืมตอนนั้นก็ดีมากแล้วนะ
มีมาอวดนะเขามีมาอวดให้ดูไหมคะเขามีมาอวดให้ดูไหมว่าเอ้ยตอนนี้แบบพร้อมเต็มที่อะไรอย่างนี้
ถ้าพูดว่าพร้อมร้อยก็ยังผมสำหรับผมก็ยังนะครับเพราะว่าอยากให้มันดีที่สุดนะครับใช่
แต่เท่าที่พี่เห็นนะมันก็ก็ดีมากๆแล้วนะ
ไม่มันก็ต้องดีกว่านี้เรา
เท่าที่พี่เห็น
โอเค
เราก็อยาก
คิ
อ๋อ
ให้ดี
มเห็นมาคนเดียวเหรอคิมยังไงสิลูก
<laughs> มันเออเออ
อ่ะไหนรีวิวไหนรีวิวหน่อยสิเป็นร่างทองหรือยังเออ
นั่นแหละครับนั่นแหละ ก็หุ่นดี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 ครับหุ่ มี
แต่สู้พี่เนทไม่ได้ครับพี่เนทนี่ที่สุด
อันนี้คืออะไรเห็นว่าของครบทุกคนแล้ว เรียกว่าถ้าเปิดกล้องพรุ่งนี้คือร่างทองแล้ว
ถูกต้องตอนนี้คือเขาก็แบบ
ร่างทองแดงอยู่ ครับผม
ยังไม่ทองมีทองมาแล้วแต่ยังไม่
ยังไม่ทอง
ทอง
ทองอ่ะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ทองแดงเราต้องไปเงินก่อนหรือเปล่าทองแดงต้องไปเงินก่อนนะ
ใช่เราต้องไต่ระดับแต่ระดับ
อ่าแสดงว่าเปิดกล้องเมื่อไหร่นะ
เปิดกล้องอ่ะพี่คิมบอกเลย
ก็หลังจากบวงสรวงไม่นานครับอ่า
นานอยู่ใช่ไหม
อย่าต้อนครับผมอย่าต้อน
เออเออ
ก็คิดว่าไม่ไม่นานเกินเกินเขาเรียกไงไม่นานเกินรอ
มันเกินรอใช่
อ่าแต่ว่าแสดงว่าเราอาจจะมีโอกาสได้ดูปีนี้
คิดว่าได้ดูปีนี้ครับผม
ครับผมคิดว่าดูปีนี้
อ่าฮะ
ใช่
เพราะว่าเราก็
แต่ว่าที่
process เราก็แบบว่าเขาเรียกว่าไงไม่ไม่ได้เร่งไม่ได้เร่งรีบแต่ว่ารู้สึกว่าเราทำงานแบบว่าเร็วเพราะว่าเรามืออาชีพนะครับ
เออ
เชื่ออยู่ครับเชื่ออยู่
เอออันนี้คือพร้อมดูแล้วนะ
รอดูได้เลยครับ
รอดูเลยครับ
อ่ะแต่ว่าพี่ออฟบอกว่าเดี๋ยวเรามีกีฬาสีดูมันด
อืมี
อืม
เออเราสองคนเตรียมแข่งอะไรเนี่ย
ตื่นเต้นมาก
ผมยังไม่รู้เลยว่าเขามีแข่งอะไรบ้าง
เพราะว่าผมเล่นกีฬาไม่เป็น
เราเราถนัดแบบกีฬาอะไรพิเศษ
เออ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 
เออเราอยากทำอะไร
เราเหมือนนักกีฬา
ผมเหรอผม
เขาเขาบอกว่าบ้านเนี้ยเก่งเป่าเป่ากบ
หึ
เป่ากบ
เป่า เออ
มันคือเป่า
น้องรู้จักไหมเปา
รู้จักเป่ากบปะ
หนังกระติกอะหนังยาง
ยังวง
หนังสติ๊ก
ยังวง
ไม่รู้ ผมเลยไม่เป็น
ยังวงรู้จักยังวงไหมยังวงหนังยางหนังสติ๊ก
อ๋อ รู้จักเขาเป่าได้เหรอ
เออเป่าเป่าเป่าอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออได้ไหม
เลยไม่เป็นครับ
เกมนี้น่าจะไม่ทันครับต้องถามต้องถามคิม
ผมไม่ทันเลยพี่คิมไม่จะทันอยู่
แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้โทมัสกล้องบอกนะเป่ากบ
อ๋อเหรออืม
ผมว่าจะทั่วไปแหละ
จ้ะแล้วรู้จักไหมล่ะ ก็ไม่
ก็ไม่เล่นไม่เป็นเหมือนกัน
อ๋อเป็นขาอีสปอร์ตกัน
เอาเอาอยากเล่นอะไรสมมติว่าสมมติว่าเลือกได้หนึ่งอย่างกีฬาหนึ่งอย่าง
เอออ่ะ
เออก็เตะบอลแล้วกัน
เออ
อืมเตะ
อะไรอย่างนี้
อ่ะงั้นก็ต้องเป็นไปแข่งกับน้องกล้องเพราะกล้องบอกก็บอกว่าจะเตะบอล
บอล อุ้ย
ใช่อุ้ยในในค่ายนี้คนเตะบอลเยอะนะแบบรวมทีมได้เลยอะบอกเลย
อ่ะแล้วคิมล่ะคิมอะไรดี
เขามีแข่งแบบว่าเอ่อ
เราเป็น เชียร์เชียร์ดีกว่าพี่ว่า
กีฬาผมก็พอได้อยู่อย่างเช่นว่ายน้ำครับ
เออเอาเขาจะคือพี่ออฟจะมีว่ายน้ำด้วยใช่ไหม
อืม
ก็ที่บ้านเลย
ว่าว่าที่ออฟฟิศเลย
ก็คือพี่ออฟกะมีอ่ะทุกคนรอเลยนะถ้ามีเดี๋ยวคือที่ว่าจองกันเต็มริมสระเออ
<laughs> ว่ายน้ำแบบน้ำเดือดด้วย
เอา
โอ้โห
ออกจากครัวก่อนไหม พี่ว่าออกจากครัวก่อนนะ
เออ ทำไม
อะไร
อะไร
ก็ว่ายน้ำสิ
ไม่ว่ายแล้วไง
ผมก็ว่ายผมก็ว่ายผมก็จะ
ก็ไปว่ายด้วยกันสิ
แบบว่ายโชว์
ก็ไปว่ายด้วยกันก่อนสิ
ผมก็จะว่ายโชว์เหมือนกัน
ไปซ้อมให้ดูก่อน
โอ้ยผมนี่ ไปไต่แบบ หลายท่าแล้วว่ายน้ำมาท่ากบนี่ฟรีสไตล์ ใช่ป่ะ
อ่ะผีเสื้อได้ไหม
ได้
อืมรอดูครับทุกคน
อ่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องบอกพี่ออฟแล้วว่าต้องมีว่ายน้ำแล้วล่ะเปิดบ้านเลยว่ายน้ำแข่งกัน
ถูกต้องครับ
อ่ะให้ฝาก ฝากค่ะฝากให้แฟนๆแบบว่าไปเจอเราวันบวงสรวงเนอะวันที่
โอ้ย
อืม
ตึ๊ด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 
จะเอาให้ได้
ก็ทุกคนรอรอรอประกาศ Official อีกทีหนึ่งว่าวันไหนนะครับ ก็อยากให้ทุกคนไปเจอกันเยอะๆเลยนะครับ ก็ครั้งแรกอยากเห็นว่ามันเป็นยังไงเหมือนกัน
นี่ไงผมก็เห็นเขาแบบใส่อยู่แบบทุกคนต้องใส่แว่นป่ะ
ฮะ
ใส่แว่นแบบ
แว่นอะไร
เท่ๆอะไม่รู้แว่นกันแดดป่ะ
เกี่ยวไหมฮะ
เดี๋ยวผมไปหาแว่นกันแดดก่อนครับบวงสรวงครั้งแรก คิดว่าเขาต้องใส่แว่นกันแดดกันหรือเปล่าใช่ไหมพี่พี่
เอาเป็น feel แบบว่า feel feel แบบหล่อเท่
เออหล่อเท่ใช่ใช่
อ๋อโอเค ได้
เห็นพี่เนทชอบใส่ไงเดี๋ยวรอดูแล้ว ผมเดาเลยว่าต้องมีคนใส่รอดูเลยเออ
อืม ส่วนส่วนวันวันและเวลาที่แน่ชัดจริงๆน่าจะต้องไปหลอกถามพี่เน็ตนะครับ
จริงครับถามพี่เนทเลยครับถามพี่ออฟก็ได้ครับชัดกว่า
อ่า โอเคค่ะ
ฝากด้วยนะครับทุกคนพบเธอนะครับฝากพบเธอนะครับขอบคุณครับ
ฝากด้วยนะครับฝากพบเธอด้วยนะครับ ขอบคุณครับ